เออ
นี่มีปลารวยๆคุณผู้ชมคะสู้ปลากัดของดิฉันไม่ได้ค่ะ
ครับ ปลากัด
ปลากัดตัวละสามหมื่นเคยเห็นไหม
หมากัดหรือปลากัด
ปลากัด นี่เดี๋ยวพาไปดูเลยนะคะที่ เอส เค Betta Farm ค่ะอยู่ที่คลองท่อมกระบี่นะคะเขาเลี้ยงกันเป็นจริงเป็นจังมากนะคะที่เห็นอยู่นี่คือโหลปลากัด
อ๋อ
เลี้ยงมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งตอนนี้เพาะพันธุ์เอง
เลี้ยง ปลากัดนี่เลี้ยงรวมกันไหม
ไม่ได้
สี่ห้าตัวเอามารวมกันใน
ไม่ได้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 กัดกันตายเลย
ในโหลเดียวได้ไหม เหรอเฮ้ยมันก็ต้องแยกแยะสิว่าอันไหนเป็นญาติอันไหนเป็นพี่เป็นน้องกันมันจะไปกัดกันมั่วซั่วไง
เออ โอ้ยมันจะไปยุ่งมันจะไปญาติกันได้ไงเรา
ฮะ
มันเลี้ยงมันเลี้ยงด้วยกันไม่รู้อะแต่ว่าเขาเลี้ยงใส่โหลใครโหลมันนะ
โหลใครโหลมันเลย
แต่ว่าถึงเวลาเขาจะผสมพันธุ์เขาก็เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาผสม
ผสมยังไง
โอ้
มันจะกัดกันไหมอ่ะ
ละเอียดจังเลยคุณนี่
เอา เออ
ละเอียดยังละเอียดอย่างเงี้ยไปถามเองเลยปะ
กลัวมันจะกัดกันนะสิ
เออที่นี่เนี่ยนะคะคนที่เขาขายคนที่เขาผสมพันธุ์เนี่ยเออเขาก็ทำมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งอย่างที่บอกแล้วก็เคยเอาไปประกวด
เออ ครับ อืม
ปรากฏว่าได้รางวัลชนะเลิศมา
อืม
เออแล้วราคาตัวที่มันชนะเนี่ยนะ ตัวละสามหมื่นบาท
โอ้โหตัวหนึ่งอะนะ
ใช่เข้าไปประมูลขายผ่านทางเว็บไซต์นะเออแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าใครอยากจะลองทำอยากจะลองผสมแล้วก็ขายดูเนี่ยมันก็มีโอกาสนะ
อุ้ย อ
อย่างฟาร์มเอส
ื ม
เค Betta Farm เนี่ยนะคะเขาได้รับการส่งเสริมจากกรมประมงแล้วก็สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสว
อืม
แล้วก็พระนครเหนือด้วยนะคะ
อืม
สมาคมปลากัดด้วย ก็ทำให้เขามีรายได้แบบเป็นประจำอ่ะมันไม่ใช่แค่งานอดิเรกแล้วอะค่ะมันก็เป็นรายได้ประจำขึ้นมาแล้ว
เออ อืม ครับ
เอออ้าวใครที่สนใจนะคะก็ลองศึกษาหาความรู้ดูนะคะเพราะว่าอย่างพี่สมศักดิ์คงเมคาเนี่ยแกเป็นชาวบ้านคลองท่อมธรรมดาธรรมดานี่แหละแต่แกเลี้ยงแกเพาะพันธุ์แกศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองมาแปดปีก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะคะ
อืม ครับเออโอ้ตายละปลาที่ผมเลี้ยงไว้นี่ราคาไม่ได้ครึ่งไม่ได้ค่อนเลยนะเนี่ย
เออ ปลาช่อนน่ะเหรอ
โอ้ปลาช่อนปลาอะไรนี่โอ้โหหันไปเลี้ยงปลากัดดีไหมเนี่ย
อืม โล ดีค่ะ
เออเนาะ
ดีดีดี